ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่สอนให้ทำในวันนี้มันมีทีเด็ดอยู่ตรงที่วิธีการทำของที่ทำเนี่ยใครก็ทำกันแต่ว่าวิธีในการทำของร้านนี้ไม่เหมือนใครร้านนี้ชื่อร้านสุกี้นายพัน
ใช่ สุกี้นายพัน
เมนูที่เอามาสอนชื่อว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเห็นไหมพอเวลาพูดขึ้นมากุ้งอบวุ้นเส้นก็ธรรมดาแต่วิธีที่เขาทำมันทำให้ท่านเอาไปทำกินเองที่บ้านได้อย่างสบายๆเลย
ได้เหรอ
ได้ฮะวิธีที่เขาจะสอนให้ทำว่าทำกันยังไง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอัมพันธ์พงษ์พันธ์จากร้านสุกี้นายพันธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พันธ์สวัสดีครับ
พี่พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อเอ่อ คุณนายพันนี่พันยศพันอะไรครับ
ครับ อ๋อเปล่าครับชื่อพันธุ์เลยก็ตั้งชื่อเป็นร้านชื่อนายพันธุ์เลยครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อเองชื่อนายพันธุ์ครับ
อ๋อ
ชื่อคุณชื่อคุณอัมพันธ์
ครับ ครับ
หนูอ๋อชื่อเล่นชื่อพี่พันธุ์
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยตุกกี้นายพันธุ์พอเป็นตุกกี้นายพันธุ์เฮ้ยมันดูมียศตำแหน่งเว้ย
ใช่ครับ
แต่อย่างนี้ก็คือพี่พันธุ์นี่แหละ
<laughs>
ใช่ครับ
ก็คือเวลาเข้าร้านมาจะมากางเกินก็น้อยหน่อย
อ่า น้อยหน่อย
น้อยหน่อยไงมาในพันไง
นายพันระดับนายพัน
ในพันใช่ไหมแต่นี่จริงๆประวัติเขาไม่ใช่ธรรมดาท่านผู้ชมจริงๆเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับ นครศรีธรรมราชครับ
เป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับเดิมทีเดียวก่อนจะมาทำอันนี้ทั้งหมดทำอะไรมาก่อน
ครับ คือทำเป็นธุรกิจเรือประมงครับ
เรือประมง
ใช่ครับ
ทำอยู่ที่โน่นเลยนะครับเรือประมงแล้วเป็นไง
ใช่ครับใช่ ตอนนั้นก็โดนจับหมดครับเพราะที่เพราะว่า
โดนจับ
น่านน้ำไทยอะมันลากได้น้อยตอนนั้นนะครับ
เราก็ไปลากที่อื่น
ต้องไปลากที่อื่นก็เลยโดนจับก็หมดตัว
หมดตัวเลยนะท่านผู้ชมโดนจับนี่คือเขาเอาเรือไปเลยป่ะ
ใช่ครับจากอายุ เรือใช่ครับยึดเรือไปเลยครับ
เขา
เหรอ
ตรงพวกมา
มันมีอยู่ยุคท่านผู้ชมจำได้ไหม
มาเลพวก
ใช่ใช่
น่านน้ำสากลมันไม่แน่นอนเราก็ลากอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือในบ้านเรามันมีน้อย
แล้วก็
ไม่น้อย
เราเขาก็ไม่ไปจับที่อื่นไง
ใช่
ก็โดยส่วนใหญ่ก็ทำกันอย่างนั้นแล้ว
อ่าใช่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ก็นึกว่านึกว่าเป็นเขาเรียกว่านึกว่าเป็นทะเลสากล
ก็โดน ใช่
มันไม่ใช่ทะเลสากล
ครับ
มันเป็นเขตเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
นะเพื่อนบ้านก็เลยเอาเรือไปรักษาไว้ให้
ใช่ครับ
อ่า
หมดตัวเลย
ก็เริ่มหมดเลยครับ
หมดตัวเลยแล้วก็ทำไงต่อ
ก็ตอนนั้นอายุสามสองแล้วไม่เคยทำงานออฟฟิศอะไรเนี่ยครับก็เลยแต่ว่าถึงเวลามันก็ต้องทำ
อืม
ครับ
ก็เลย ก็เลยเข้ามาทำที่มบูรพาเป็นนักการตลาด จาก
เข้ามาอยู่ม.บุรพานะฮะมาทำงานประจำเกิดมาไม่เคยทำ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
เป็นนักการตลาด
เป็น
เป็นทำการตลาด
จากจากจากเป็นไตออกเรือได้แล้วพี่พี่พัน
ไม่เคยออกครับคือเป็นเถ้าแก่
อ๋อ
เท่าแก่
เฉยๆ
อ๋อ
เท่าแก่เจ้าของ
คือเราอยู่ครับ
ครับครับครับ
เจ้าของจริง
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่ม.บุรพาอยู่ได้สักพักหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าเป็นคนที่ไม่เราเป็นทำธุรกิจเองเราก็ไม่ชอบ
อืม
เราก็เฮ้ย ก็หาเราชอบทำอาหารก็เลยเฮ้ย
อืม
หาตอนเย็นขายสุกี้พอทำ กลางวันก็ทำงานประจำเสร็จแล้วก็
พอเย็นก็
พอเย็นก็มาขายสุกี้
ขายสุกี้
ครับพออยู่ได้ครับผม
ตอนแรกก็เป็นร้านสุกี้เล็กๆเล็กๆฮะ
ใช่ครับเป็นรถเข็นใช่ครับเป็นรถเข็น
เป็นรถเข็นนะ
ริมถนน
อ่า
เคยเห็นไหมสุกี้รถเข็นนี่นะสุกี้รถเข็นริมถนนม.บุรพานี่อยู่ที่
ครับผม ครับผม
ชลบุรี
ชลบุรีครับบางแสน
เพราะฉะนั้นก็เข็นอยู่
ไอหาทำเลหลังมอเลยครับ
หลังมอ
ก็แถวแถวก็มบุรพานี้ตัดไปก็หาดบางแสนแล้ว
นักศึกษาเยอะ ใช่ ครับผม
นั่นละอยู่หลังมอบุรพานั่นละขาย
อ๋อ
ขายสักพักแล้วมันขายดีท่านผู้ชมมันขายได้
ครับตรงนั้น ครับผมก็เลยลาออกก็เลยออกใช่ครับมาทำเต็มตัวครับ
เริ่มขยับขยายลาออกเลย ทำเต็มตัวตั้งชื่อร้านว่าสุกี้นายพันเลย
ก็เรามา ที่นายพันครับ ครับผม
อ่า
ตอนตอนทำไปเรื่อยๆท่านผู้ชมก็กลายเป็นสาขามากขึ้นเป็น
ใช่ครับตอนนั้นเริ่มทำก็ขยายตามมหาลัยแล้วก็เปิดแฟรนไชส์
อืม
แต่พอหลายในกรุงเทพอะมีเกือบทุกมหาลัยทั้งมกรุงเทพมรังสิต
โห
มบูรพา
มีหมด
ไอ คลองหกธัญญะพวกนี้ครับตามมหาลัย
ฮะ
ใช่
อะไรที่มีสถานศึกษา
มีไปถึงขอนแก่น
มีจนไปถึงขอนแก่น
ช่วงนั้นใช่ครับแล้วก็
เกิดภาวะ
โควิด
โควิด
ครับผม
ดูชีวิตคนหน่อยโควิดปังทุกอย่างที่ทำมาขยายเต็มไปหมดเลยเหลือเพียง
ครับ ร้านเดียวหอการค้าครับ
ร้านเดียวหอการค้าตอนนี้อยู่ที่หอการค้า
ครับผม ใช่ครับ
สุกี้นายพันตอนนี้อยู่หน้าหอการค้า
ใช่ครับ
เป็น signature ของนักเรียนแถวนั้นจะรู้จักกันดีเพราะว่าอะไรเพราะสุกี้นายพันไม่เหมือนคนอื่นขายแต่สุกี้อย่างเดียวไม่ได้ท่านผู้ชมขายกับนักเรียนต้องขายไอ้นี่ด้วย
ใช่ครับตอนนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้นขาหมูบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
ครับหกสิบเก้าบาทกินเท่าไหร่ก็ได้
นี่อ่ะ นี่ กิน
ฮะ
หกสิบเก้าบาทกินเท่าไหร่ก็ได้
ครับผม ใช่ครับจนอิ่ม
เด็กติด เด็กติด
ครับผม
แล้วก็มีสุกี้
สุกี้
แล้วก็มามี
มีกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็มีไก่
เนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ไก่ทอด
นี่
ไก่ครับ
คือเด็กกินอะไรอ่ะเราทำไปนั่นอ่ะ
อ่า
ครับผม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราผูกพันอยู่กับทางมหาวิทยาลัยแล้วเราก็ทำได้แต่วันนี้ที่จะมาสอนคือสอนกุ้งอบวุ้นเส้นที่ผมพูดวิธีคิดอย่างคุณพันธ์คุณพันธ์ผมเรียกเขาว่าคุณพันธ์คุณพันธ์นี่เขาคิดแบบนี้นะคิดว่าทำอะไรก็ได้เราขายของต้องเร็วต้องได้และต้องชัดเจนต้องง่าย
กุ้งอบวุ้นเส้น ใช่ครับ
นั้นเวลาทำท่านดูกุ้งอบวุ้นเส้นครับวิธีทำมันง่ายจริงๆแต่ถ้าเกิดอยากจะกินของเขาก็ไปกินที่สุกี้นายพันธ์ซึ่งอยู่ตรง
สาขามอหน้ามอหอการค้าไทยครับ
หน้า
ตรงทางเข้าเลยใช่ไหม
ทางเข้า
ตรงเข้าไปแล้วก็วิภาวดีรังสิตซอยสองแยกหกครับ
หน้ามหอการค้าไทย
อ๋อโอเค
มา
ตรงนั้นครับ
วิภาวดี
รังสิตซอย
รังสิต
ซอยสองแยกหกครับผม
สองแยกหก
ดูวิธีคนสู้ชีวิตของคนคนหนึ่งทำออกมาอย่างนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นของสุกี้นายพัน นี่ครับนี่ฮะร้านเห็นไหมฮะ
ครับ กุ้งอบวุ้นเส้นครับ
ฮะ วิธีคิดนะครับไม่ธรรมดาดูวิธีคิดเขาครับท่านผู้ชมครับนี่คือเครื่องทั้งหมดแต่เริ่มทำเวลาเริ่มจาก
ครับผมเครื่องทั้งหมดใช่ครับเอาน้ำพริกเผามาครับผม
น้ำพริกเผา
แล้วก็สามช้อนโต๊ะ
ฟังนะ
นะครับใส่น้ำพริกเผาสามช้อนโต๊ะ
น้ำพริกเผาอย่างดีนะ
แล้วก็นมนมสด
นมจืด
สามช้อนโต๊ะครับนมจืดใช่สามช้อนโต๊ะครับแล้วก็พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา
นมจืดอีกสามช้อนโต๊ะอืม นี่
นะครับแล้วก็ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ไข่ไปหนึ่งใบ
ครับ
ครับผม
ไข่ไก่ไปอีกหนึ่งใบ
ไข่ไก่ครับหนึ่งใบแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ
ตีทั้งหมดให้เข้ากัน
ใช่ครับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
ผมชอบมากพักไว้ท่านผู้ชม
ครับพักไว้ครับแล้วก็ใส่น้ำมันในกระทะ
คราวนี้ ใส่น้ำมัน
ใส่ขิงซอยหั่นแล้วก็กระเทียมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เจียวให้หอมก่อนนะครับ
เจียวทั้งขิงและกระเทียมให้หอมก่อนครับ
ให้หอมก่อนครับผมแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปครับผม
ครับเราขายเด็กเราก็ขายสามตัว
ครับ ใช่ใช่ครับใส่กุ้ง
สามตัวกุ้งขาวใส่ลง
อืมอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็ผัดให้กุ้งสุก
ไป ให้กุ้งสุกนี่ครับ
ครับผม แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปครับวุ้นเส้นสดวุ้นไอ้วุ้นเส้นแช่น้ำให้สักสิบนาทีแล้วก็ให้
เออเออ
ครับ
มันนิ่มแล้วก็มาใส่แล้วก็ผัดกับน้ำมันให้เข้ากัน
ผัดผัดวุ้นเส้น พอมันเข้ากันแล้ว
แล้วก็ใส่ ตัวซอสที่เราผสมไว้ให้ครับ
ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ทีหลัง
ครับผัดครับ
ผัดให้เข้ากันก่อน
ผัดให้เข้ากันก่อนแล้วอบไว้สองนาที
แล้วปิดฝาเท่านั้นนะท่านผู้ชมอบไว้สองนาที
ครับผม ใช่ครับแล้วก็เปิดฝาแล้วผัดอีกครั้งหนึ่ง
มาผัดต่ออีกเพราะมันต้องแห้งๆหน่อย
ให้แห้งครับถึงจะอร่อย
อย่าไปเปียกๆมันไม่อร่อยผัดต่อจนแห้ง
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่าย
ครับ
แล้วก็ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ปิดฝาอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
นี่
พักไว้สักหนึ่งนาทีครับแล้วพร้อมเสิร์ฟ
อ่า แล้วพอเปิดมาครั้งนี้
ครั้งนี้ก็
ก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว
พร้อมเสิร์ฟเลยครับผม
นี่วิธีการของเขาครับท่านผู้ชมครับกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
ครับผม
มันเป็นวิธีการทำของเขาฮะวิธีเขาคิดเขาต้องค้าขายอย่างรวดเร็วนะแล้วต้องค้าขายอย่างทุกคนต้องได้ของสดถูกไหม
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเมื่อมันต้องสดเขาก็เลยต้องทำแบบนี้กุ้งที่เขาใช้เขาใช้กุ้งขาวซึ่งสดทุกวันมันสามารถทำได้ครับเออกี่ตัวโลประมาณ
ใช่ ครับผม ประมาณสามสิบห้า
สามสิบห้าตัวโลได้ประมาณนั้นนะครับวุ้นเส้นก็จะเป็นวุ้นเส้น
ครับผม เส้นแล้ว แช่น้ำไว้วุ้นเส้นแข็งแล้วก็มาแช่น้ำไว้ครับผมสักสิบนาที
สัก อ่าสักแช่สักอย่าเกินนั้น
ใช่ครับแล้วก็พักสิบ
กี่นาทีนะพี่
สักสิบ
นาที
สิบนาที
ใช่
ให้เลือกวุ้นเส้นที่เหนียวนุ่มหน่อยครับเวลามาผัดแล้วมันจะได้ไม่อืด
ใช่ ไม่อืด
ไม่เละครับ
ไม่เละนะครับอย่าเกินสิบนาทีนะฮะ
ครับผม ครับผม
และไอ้หัวเชื้อทั้งหมดเมื่อกี้ที่ทำเห็นไหมฮะวิธีการทำมันง่ายมากคุณโก้ไอ้หัวเชื้อนั่นนะแล้วมาผัดใส่ไง
เขา
มันจะหอมครับ
แล้วมันเร็วไงแล้วถ้าเกิดท่านจะทำให้ลูกหลานท่านกินที่บ้านนะทำได้เลยถูกไหม
ทำได้เลยอ่ะ
เออแล้วมันรสชาติเป็นไงคุณโก้ครับเขากินไม่ได้เขากินไม่ได้เออมันดี
ดีมากคุณผู้ชม
มันคือมันมันเหมือนมีมันกุ้ง
มากครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่ไม่ใส่มัน
เนี่ย
อ๋อมันออกมานิดนึง
ก็เลยแบบเอ้ย
อย่าเลย
ขออนุญาต
นะ
ครับ
อือหือ
ดีอ่ะมันแบบมัน
ผมว่าดีอะท่านผู้ชม
มันง่ายและอร่อยคุณผู้ชม
คืออันนี้มันอันนี้มันทำที่บ้านได้เลยนะเราไม่จำเป็นต้องมีหม้ออันนั้นแล้วอะหม้อแบบกุ้งอบวุ้นเส้นที่เรากินแบบหม้อหม้อมี
ไม่ต้องเลย
มันมันไม่ได้
ด้ามอะ
ได้ได้
ฮะสำหรับเขาเขาต้องเร็วแล้วก็อย่าง
ใช่
ไอ้นั่นหม้องั้นไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อืมอืม
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
เจ็ดสิบเก้าบาทท่านผู้ชม
โอ้โห โอ้โห
บ้าไปแล้วอ่ะใช่ไหมสำหรับราคาเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะเอาดิ
คุณผู้ชมร้านสุกี้นายพันนะแนะนำแนะนำเออ
อือหือ
จะบอกว่า ถามว่า อร่อยไหมตอบเลยว่าอร่อยแล้วพอดูวิธีการทำแล้วหนูไม่คิดว่าเฮ้ย มันจะง่ายดายแล้วมันจะอร่อยอร่อยแบบง่ายๆอ่ะ
แล้วมันจะได้ขนาดนี้
แสดงว่ารสชาติหลักๆมันมาจากซอสผัดที่เขาปรุงตัว
ใช่
ถูก
แรกถูก
ถูก
ถูก
ไหม
ถูกเลยพี่ฮะถูกเลยแล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยเขาผัดดีเส้นไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้เละ
ถูก ถูก อืม อืม
นะครับผมคือกุ้งอย่างที่อาบอกกับพอดีนะ
อืม
เจ็ดสิบเก้าบาท
โหคุณจะเอาอะไรอ่ะ
สามตัว
ใช่กุ้งขาวสามตัว
เจ็ดสิบเก้าบาทนะตั้งจานกลางหนึ่งจานนะแล้วข้าวเปล่าอีกคนละสะคนละจาน
โห
ได้เลย
สามคนแล้วสั่งกลับจะสั่งอันนี้อีกหนึ่งอย่าง
ได้เลย
โอ้โหอยู่หมัด
และและอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์คือหกสิบเก้าบาทกินจนอิ่มถ้าใครกินน้อยก็แค่ห้าสิบบาทต่อหนึ่งจานครับ
หกสิบเก้าบาทกินจนอิ่ม
โอ้โห
เจ้านี่บุฟเฟ่อร่อยมากคุณผู้ชมไปเถอะนะ
นี่บ้าไปแล้วอืม
แนะนำนะครับสุกี้นายพันอร่อยจริงอร่อยคุ้มค่าอะ
อยู่หอการค้า
อืม
บอกงี้
โอเค
วันนี้ขอขอบคุณคุณอำพันธ์ขอบคุณร้านสุกี้นายพัน
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ผมภูมิใจในตัวคุณนะ
เจ๋งอ่ะ
จริงๆว่าคน
เก่งมากพี่พันธุ์
โหพี่สู้แบบ
อย่างคุณ คนอย่างคุณผมรับไหว้แบบ
อืมขอบคุณครับ
จริง
อย่างมีความสุขและน่านับถือเหลือเกิน
เนาะ
เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ผักหวานที่เรากินกันทั่วๆไปตอนนี้มันมีอยู่สองชนิดนะครับก็คือผักหวานบ้านกับผักหวานป่าต่างมีวิตามินซีมีเบต้าแคโรทีนมีแคลเซียมโปรตีนฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันเลย
คุณทำอะไรก็อร่อยจริงๆ
โอ้ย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 
จริงๆฟูทะเลชูชีบ้านๆครับ ฝีมือเขาใช่มันใช่จริงๆคือความตั้งใจในการทำงานนะ
พริกแกงมันเข้มข้นคุณผู้ชม ไม่อายใครอ่ะ
ไม่ไม่มีอายใคร
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม